พระผู้เป็นเจ้าจงโปรดสัตว์เหล่านั้นให้ได้รับตามอัตภาพของเขาเหล่านั้นเถิดนะเมื่อพระพุทธเจ้าได้รับการทูลอาราธนาจากพระพรหมให้ช่วยเหลือสัตว์ให้โปรดสัตว์แล้วท่านก็เลยรับอาราธนาดังนั้นปางรำพึงจึงถือว่าเป็นคนที่ทำอะไรแล้วต้องใคร่ครวญพิจารณาเหมือนคนเกิดวันศุกร์ที่ทำอะไรแล้วไม่ใช้สมองไม่ใช้สติไม่ใช้ปัญญาดังนั้นคนเกิดวันศุกร์ก็เลยจะต้องบูชาพระปางรำพึงทำอะไรต้องใคร่ครวญนิดหนึ่งทำอะไรต้องมีสติทำอะไรต้องมีวิชาความรู้ควบคู่นั่นเองนะพูดง่ายๆก็คืออย่าหูเบาอย่าใจเบานะผู้หญิงอย่าเสียตัวผู้ชายจะเสียใจโอเคเนาะ หัวมานี่เนาะ จ้า ไหนลำโพงเอามานี่เอามานี่ วันเสาร์เป็นวันสุดท้ายค่ะวันเสาร์เป็นวันสุดท้ายทำไมจะต้องเราจะสังเกตดูไหมระหว่างกลางนะคะ